ก่อนหน้านี้เนี่ยเก่งรีวิวมือถือ realme หก Pro กันไปแล้วนะคะ รุ่นนั้นเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่ราคาหมื่นนิดๆ แต่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยราคาแพงไปงบไม่ถึงอยากได้อะไรที่ไม่เกินหมื่นได้ไหมอ่ะได้ค่ะ วันนี้เรามี realme หก เป็นน้องเล็กที่จัดสเปคมาให้ครบกับการใช้งานมารีวิวกัน และถ้าเกิดจะพูดถึงรุ่นน้องเนี่ยจริงๆมีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับรุ่นพี่อยู่แล้วนะคะ สิ่งที่จะต่างกันหลักๆเลยก็คือดีไซน์ฝาหลังค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวชิปเซ็ตที่ไม่เหมือนกัน ตัวเลือกแรมที่มีมาให้ไม่เท่ากัน แล้วก็นอกจากนี้ก็เรื่องของกล้องทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็ต่างกันนะคะ แต่ต้องบอกว่าที่ความต่างนี้ก็ทำให้ราคาเครื่องต่างกันเหมือนกันค่ะ เพราะถ้าเกิดเป็น realme หก รุ่นนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เข้าถึงง่ายกว่ารุ่นพี่อีกเยอะ ส่วนการใช้งานจะคุ้มค่าไหม แบตอึดหรือเปล่า ชาร์จไวยังอยู่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวอันนี้เรามาดูพร้อมกันในรีวิวนี้ค่ะ ดีไซน์ สำหรับเรื่องของดีไซน์ฝาหลังอย่างที่บอกนะคะว่ารุ่นนี้มีความต่างจากรุ่นพี่ค่ะ โดยรวมแล้วรุ่นนี้ยังเป็นฝาหลัง glossy แต่ให้ความรู้สึก glossy กว่ารุ่น Pro นะคะ แล้วก็การไล่สีก็ต่างกันด้วย ถ้าเป็นรุ่น Pro จะมีการไล่สีจากเข้มมาอ่อนที่ด้านใน แต่อันนี้จะเป็นการไล่สีเข้มจากข้างล่างขึ้นไปเป็นสีอ่อนที่ข้างบนค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะ เพราะเวลาที่เราพลิกบิดไปบิดมาเนี่ย มันยังมีการสะท้อนของลายเส้นเป็นลายเส้นพุ่งขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ให้ feeling คล้ายๆกับดาวหางหรือว่าดาวตกอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ ซึ่งสีที่เก่งได้มาถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นสีน้ำเงินที่เรียกว่า Comet Blue แต่ว่านอกจากนี้อีกหนึ่งสีที่เขาวางขายก็คือ Comet White ค่ะแน่นอนว่าฝาหลังของรุ่นนี้ยังโค้งลงทั้งสองด้านเหมือนกับรุ่นพี่จับถนัดมือดีนะคะ กล้องหลังให้มา สี่ ตัวค่ะ แล้วก็ที่ด้านข้างตัวเครื่องจะมีช่องใส่ซิมแบบ Triple Slot อันนี้ให้เราใช้งาน สอง ซิมพร้อมเติม micro เอส ดี card ได้แบบไม่ต้องเลือก ซึ่งหน่วยความจำในตัวเครื่องเองก็มีมาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์อยู่แล้วนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง ที่อีกด้านหนึ่งจะเป็นปุ่ม power ซึ่งปุ่ม power อันนี้เป็นปุ่มอเนกประสงค์นะคะ ใช้ร่วมกับการสแกนลายนิ้วมือได้เลย แล้วก็ยังคงรองรับการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกเหมือนเดิมค่ะ ที่ด้านล่างเองจะมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มาให้นะ แต่ว่าในกล่องไม่ได้มีแถมตัวหูฟังมาให้ด้วย ถ้าเกิดอยากใช้งานต้องไปซื้อแยกเอาเองเนาะ ถัดมาจะเป็นไมค์ค่ะ แล้วก็มีช่องพอร์ต Type C ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยวที่ด้านล่าง ด้านหน้าเองมาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว เป็นดีไซน์แบบเจาะรูสำหรับวางกล้องเซลฟี่เพื่อให้ไม่มี notch แล้วก็อันนี้เป็นการช่วยเพิ่มพื้นที่การใช้งานหน้าจอทำให้เราได้อัตราการแสดงผลอยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย การใช้งาน สำหรับเรื่องการใช้งานนะคะ เมื่อกี้พูดถึงหน้าจอไปแล้วว่ามาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว อันนี้เป็นจอ แอล ซี ดี ที่ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่ะ ซึ่งข้อเด่นของมันเลยก็คือรองรับค่า refresh rate ที่ 90Hz นั่นหมายความว่าเวลาที่เราปัดปัดไถไถการใช้งานการดูเนื้อหาการเล่นเกมต่างๆเนี่ย ภาพมันจะลื่นไหลเนียนตามากขึ้นกว่าจอปกติที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะคะ และถ้าจะพูดถึงหน้าจอ 90Hz เนี่ยหลายๆคนก็จะนึกถึงมือถือระดับหมื่นแหละแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ที่ถูกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองอะถือว่าคุ้มค่าเรื่องของหน้าจอนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะที่เราเคยพูดไปว่าถ้ายิ่งหน้าจอ refresh rate สูงมันยิ่งกินแบตเตอรี่มาก ถ้าเกิดใครไม่ได้หมายเรื่องของหน้าจอ refresh rate สูง อยากได้การประหยัดแบตเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็สามารถไปเลือกตั้งค่านะคะใน setting เพื่อปรับเป็นหน้าจอ หกสิบ เฮิรตซ์ได้เหมือนกันค่ะแต่ก็จะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อยจากที่ลองใช้งานมา แม้ว่าการใช้งานจะทำได้เต็มตาในเรื่องของ Entertainment การดูหนังฟังเพลงก็จริง รุ่นนี้ไม่รองรับ Netflix ที่ความละเอียดสูงนะคะ นอกจากนี้เรื่องของลำโพงเองเนี่ยก็ไม่ได้ระบบเสียง Dolby Atmos เหมือนกับรุ่นพี่ที่เป็นรุ่น Pro ด้วยค่ะ การใช้งานทั่วไปรุ่นนี้ทำได้ดีมีฟีเจอร์เสริมมาให้ใช้งานได้เยอะไม่ต่างจากรุ่นพี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน สอง แอปในหนึ่งหน้าจอด้วยการลาก สาม นิ้ว หรือว่าลาก สาม นิ้วเพื่อแคปจอ ใช้งาน ไลน์ สอง Account ในเครื่องเดียวได้ ว่าจอตอนจอปิดเพื่อเปิดแอปได้ มี Dark Mode มาให้ ลากแถบด้านข้างเพื่อดึงแอปใช้งานบ่อยๆ ออกมาใช้ได้ทันที แถมยังมีแอปล็อกต่างๆ เพิ่มความปลอดภัย และก็มีพื้นที่ของเด็กๆ แยกมาให้ไม่ต้องปะปนกับของผู้ใหญ่ใน Kids Space ด้วยส่วนการใช้งานที่หนักขึ้นอย่างการเล่นเกมโดยรวมถือว่าทำได้ดีแหละ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที ซึ่งเป็นชิปเซ็ตช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกมมาโดยเฉพาะ เรื่องของแรมมีให้เลือก สอง รุ่นนะคะ ก็คือ สี่ กิกะไบต์ กับ แปด กิกะไบต์ ค่ะ โดยรวมเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่าแม้หลายๆคนบอกว่าแรมสี่ไม่อยากเลือกเลยอะแต่เอาจริงๆ มันไม่ได้เห็นผลกับการใช้งานโดยรวม เพราะว่ามันจะเน้นในเรื่องของการทำ multitask หรือว่าการใช้งานหลายๆอย่างพร้อมกันมากกว่าค่ะนอกจากนี้ยังมี Hyper Boost ที่ช่วยเรื่องของการตอบสนองต่อการสัมผัส แล้วก็ความเสถียรของ frame rate ด้วย แล้วก็มี Game Space มาให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพพร้อมปิดการแจ้งเตือนต่างๆได้ และเวลาพอเราเข้าเกมไปแล้วก็ยังมี Game Assistant เอาไว้ให้เปิดแชทระหว่างรอโหลดเกมได้ง่ายๆแบบนี้ ซึ่งจากที่ลองมาการเล่นเกมโดยรวมทำได้ดีไม่มีกระตุกนะคะ เปิดกราฟิกมาได้สุดๆ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี เอง แน่นอนเปิดโหมด frame rate สูงได้ตั้งค่าได้เยอะ Call of Duty เองกราฟิก frame rate สูงมากทำได้ เปิดทุกอย่างครบๆ ก็เล่นลื่นๆ หรือ พับ จี เองก็รองรับสูงสุดที่กราฟิก เอช ดี อาร์ Frame Rate Ultra ไปเลยจ้า แต่ปัญหาเดิมที่ยังเจอกับมือถือที่ใช้ชิปตัวนี้นะคะ ก็คือเรื่องของอุณหภูมิเครื่องที่เวลาใช้งานหนักๆ อย่างการเล่นเกมเนี่ย เครื่องจะค่อนข้างร้อนค่ะ กล้อง มาต่อกันที่กล้องนะคะ กล้องหลังของรุ่นนี้ให้มา สี่ ตัวค่ะ ตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลจัดเต็มไปแล้ว นอกจากนี้เนี่ยยังมีโหมดให้เราสามารถถ่ายเต็มความละเอียดที่ หกสิบสี่ ล้าน เพื่อเอาภาพไฟล์ใหญ่ไปใช้งานต่อได้ด้วยนะ ส่วนเลนส์ Ultra Wide เลนส์มุมกว้างให้มาที่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์อีก สอง ตัวความละเอียด สอง ล้านพิกเซลเท่ากันค่ะ ก็คือเลนส์ macro อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ mono สำหรับถ่ายภาพขาวดำให้ดีขึ้นเนาะและแน่นอนว่ากล้องรุ่นนี้ยังมี เอ ไอ มาให้เลือกเปิดปิดการใช้งานได้จากในตัว Setting นะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยการให้สีของ เอ ไอ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยอยู่แหละ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบอยากได้สีที่สดใสขึ้น ยังคงสามารถไปเลือกเปิด Chroma Boost เพิ่มเติมได้ และถ้าเปิด Chroma Boost ความต่างของภาพก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนการถ่ายภาพโดยรวมถือว่าทำได้ดีนะคะ ไม่ได้ติดอะไร ด้านกล้องหลัง Ultra Wide เองก็รองรับการถ่ายภาพที่มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา เวลาถ่ายวิวตอนไปเที่ยวจะได้เก็บครบๆขึ้นกว้างได้แบบนี้แหละค่ะ ซึ่งตรงนี้เรายังสามารถเลือกซูมได้ด้วยนะ รุ่นนี้รองรับการซูมสูงสุดที่ สิบ เท่าค่ะ อย่างที่เก่งลองถ่ายเทียบมาให้ก็จะมีภาพมุมกว้าง ภาพปกติ ภาพซูมที่ สอง เท่า ห้า เท่า แล้วก็ สิบ เท่า ซึ่งในการซูมโหมดมุมกว้างเนี่ยยังรองรับการใช้งานกับโหมดกลางคืนเพื่อเพิ่มเติมความชัดเจนและก็รายละเอียดของภาพให้ดีขึ้นได้แบบนี้ด้วย ส่วนเรื่องของ Night Mode แน่นอนว่ารุ่นนี้มีมาให้เปิดเพื่อเพิ่มความสว่างของภาพได้นะคะ Portrait Mode เองรุ่นนี้เนี่ยมี ยู ไอ ที่ไม่ต่างจากรุ่นพี่ค่ะ ให้เราสามารถเลือกปรับระดับความชัดความเบลอก่อนถ่ายได้เลย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรื่องของการตัดขอบอาจจะมี detail บางอย่างที่ยังเก็บมาไม่ครบอยู่บ้าง รวมถึงบางทีเนี่ยต้องมาดูเรื่องของระยะการถ่ายให้ดีก่อนถ่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายไม่ถูกระยะแล้วก็เรื่องของการเบลอก็อาจจะไม่มาเหมือนกันค่ะ ส่วนใครที่ชอบถ่าย detail ของเล็กๆ อันนี้ไปโหมด macro เลยค่ะ เลือกเปิดได้จากในหน้า More ของตัวกล้อง แล้วก็จะเก็บรายละเอียดของเล็กๆ เพิ่มเติมได้แบบนี้ กล้องหน้าเองรุ่นนี้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซล เป็นกล้องเดี่ยวนะคะ ต่างจากรุ่น Pro ซึ่งอันนี้นอกจากจะรองรับ Beauty ให้เลือกปรับรายชิ้นรายอันได้เหมือนกับรุ่นพี่แล้วเนี่ยยังสามารถเลือกปรับหน้าชัดหลังเบลอก่อนถ่ายได้ด้วย ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ภาพแบบ Groovy หรืออยากเซลฟี่แบบเก็บวิวได้ครบๆ แล้วก็อันนี้เขามีโหมด Pano Selfie ไว้รองรับนะคะ ภาพก็จะกว้างขึ้นแบบนี้แหละค่ะ ส่วนงานวิดีโอรุ่นนี้เนี่ยรองรับสูงสุดที่ สี่ เค นะ อันนี้เก่งเทียบมาให้ค่ะ ระหว่างการถ่าย สี่ เค กับ Full เอช ดี แต่ว่าเรื่องของลูกเล่นเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับรุ่น Pro แล้วอาจจะน้อยกว่าพอสมควรนะเนาะ ก็แหมเขารุ่นเล็กกว่าราคาก็ประหยัดกว่าเนาะ แบตเตอรี่ มาต่อกันที่แบตเตอรี่ของรุ่นนี้กันบ้างให้มา สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์เท่ากับรุ่น Pro เลยค่ะ และหลังจากที่ลองใช้รุ่น Pro เปิดหน้าจอ 90Hz เรารู้สึกว่าเออแบตก็อยู่ได้ค่อนข้างนาน รุ่นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ เปิดการใช้งานหน้าจอที่ refresh rate 90Hz เอาไว้ตลอดนะคะ ผลก็คือการใช้งานทั่วไป หนึ่ง วันอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการแชทโทรโซเชียล Netflix เล่นเกมต่างๆ ก็ไม่หวั่นจบวันไม่ต้องงอ power bank ค่ะ แต่ว่า Screen on Time รุ่นนี้อาจจะน้อยกว่ารุ่นพี่นิดนึง รุ่นพี่ได้ เจ็ด ชั่วโมงกว่าๆถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ realme 6 Screen on Time ที่เก่งลองใช้มาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมงค่ะ โดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีแล้วแหละ ส่วนเรื่องของการชาร์จรุ่นนี้ยังได้ชาร์จไว สามสิบ วัตต์มาเหมือนกับรุ่น Pro นะคะ ให้เราชาร์จแบตเต็มศูนย์ถึงร้อยได้ในเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ และนี่แหละค่ะคือ realme 6 เป็นรุ่นเล็กที่มีการปรับลดสเปคลงมาก็จริง แต่ว่าเรื่องของการใช้งานโดยรวมยังทำได้ดีนะคะ ถ้าเกิดใครชอบใช้หน้าจอใหญ่ เป็นสายเล่นเกมอยากได้แบตอึด รุ่นนี้ตอบโจทย์ค่ะในราคาที่ไม่ได้แรงมากนักนะ โดย realme 6 เนี่ยจะมี สอง รุ่นให้เลือกค่ะ ก็คือรุ่น RAM สี่ กิกะไบต์ ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็รุ่น RAM แปด กิกะไบต์ ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเกิดใครสนใจตอนนี้เขาเปิดให้จองอยู่นะคะ ก่อนที่จะเริ่มขายจริง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะจ๊ะ